พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมสดุดีบทที่32ข้อที่7บันทึกว่าพระองค์ทรงเป็นที่ซ่อนของข้าพระองค์พระองค์ทรงสงวนข้าพระองค์ไว้จากความยากลำบาก พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์ไว้ด้วยเพลงฉลองการช่วยกู้ข้อคิดจากพระวจนะควรค่าแก่การขอบพระคุณ 1. ทรงเป็นที่ซ่อนเป็นที่กำบังเป็นที่ลี้ภัยเป็นป้อมปราการยามที่เรามีภัย 2. ทรงสงวนเราไว้ยามที่ยากลำบากไม่ปล่อยให้เราตายในปัญหา 3. ทรงล้อมเราไว้ด้วยความรักและความเข้มแข็งของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ